เมื่อชาวต่างชาติอึ้งหลังมีคอมเมนต์หนึ่งเขาพูดชมกัมพูชาว่ามันน่าเที่ยวกว่าเมืองไทยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาเสมอไป มาดูกันที่โพสต์ต้นทางกันเลยนะครับ มันเป็นประเด็นที่พูดถึงการมาพนมเปญของนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเขาบอกว่าการปรับตัวน่ะมันง่ายกว่ากรุงเทพมากๆด้วยเหตุผลที่ว่าการพูดภาษาอังกฤษของผู้คนในพนมเปญนะครับเขายกตัวอย่างเมืองใหญ่ๆมา ที่พนมเปญเจอผู้คนที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าที่เมืองไทยเยอะเลย ในความหมายก็คือผู้คนโดยเฉลี่ย 5 ใน 10 คนก็จะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ นั่นคือสิ่งที่ผมพบเจอ แต่ถ้าว่าในประเด็นนี้นะครับก็ถูกต่างชาติอีกคนนึงนะโต้แย้งกลับไปเลยว่า คุณอาจจะต้องเทียบในเรื่องของขนาดเมืองด้วย พนมเปญเป็นเมืองที่เล็กกว่ากรุงเทพผู้คนไม่ได้หลากหลายเหมือนกรุงเทพนะ แน่นอนว่าพอคุณไปอยู่ในย่านที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่เยอะแยะอยู่แล้ว มีนักท่องเที่ยวต่างชาติผ่านเข้ามาอยู่แล้ว พนมเปญในบางจุดก็จะพบเจอผู้คนโดยเฉลี่ยที่จะสามารถสื่อสารกับคุณได้อย่างสบายๆ แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของขนาดตัวเมืองในการวิเคราะห์ของผม กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ มีผู้คนที่หลากหลายมากกว่าที่จะพูดคุยแค่ภาษาอังกฤษเพียงอย่างเดียว ต้องบอกเลยว่ากรุงเทพเป็นมหานครที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มากมายหลายภาษามากๆ มันไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ภาษาอังกฤษเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นในเรื่องนี้มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลถ้าคุณจะบอกว่าผู้คนโดยทั่วไปในกัมพูชา จะพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่า แน่นอนว่าผมคิดว่าพวกเขาอาจจะดีกว่ากันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้น แต่จากตัวอย่างที่คุณยกมาเนี่ยคุณหมายถึงพนมเปญแน่นอนพนมเปญเป็นเมืองที่เล็กกว่ากรุงเทพมาก โดยต่างชาติเจ้าของโพสต์นะครับก็เข้ามาตอบกลับก็บอกว่านั่นเป็นเพียงความแปลกใจของผม ผมไปที่พนมเปญแล้วเพียงแค่ได้เจอประสบการณ์โดยตรง พบว่าผู้คนพูดภาษาอังกฤษได้ดี ก็แค่นั้น นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก แต่นอกเหนือจากเรื่องของภาษา ผมพบว่าการท่องเที่ยวในกัมพูชา มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า และค่าใช้จ่ายหลายอย่างค่อนข้างสมเหตุสมผล ในหลาย ๆ พื้นที่ไม่ได้มีราคาที่คิดเพิ่มสำหรับนักท่องเที่ยว ราคาทุกอย่างยังเป็นราคาในแบบที่คนท้องถิ่นยังคงจ่ายกัน นั่นคือสิ่งที่ผมพบเจอ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีที่แตกต่าง แม้ว่าเมืองไทยผมเข้าใจ นั่นคืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวขนาดใหญ่ แน่นอนพวกเขามีหลาย ๆ อย่างที่พัฒนากว่า แต่สิ่งที่เพื่อนบ้านมีก็มีให้เห็นอยู่บ้างเหมือนกัน จากสิ่งที่ผมพูดมาเลย เรื่องที่สองที่ผมพูดถึงก็คือราคาที่สมเหตุสมผลมากกว่าเมืองไทย โดยคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า ความมีราคาที่ถูกกว่านั่นแน่นอน มันอิงกับการพัฒนาด้วย และระดับรายได้ของผู้คนในประเทศ ค่าแรงในกัมพูชานั้นถูกกว่าที่เมืองไทย นั่นจึงทำให้ค่าบริการหลาย ๆ อย่าง ก็มีราคาที่ถูกกว่าด้วย แต่ในความเป็นจริง ราคาที่ถูกกว่า นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้รับความสะดวกสบายแบบที่มันเป็นอย่างมาตรฐาน ประเทศไทยถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นประเทศที่มีระดับรายได้สูง แต่คุณจะพบกับความสะดวกสบายในแบบที่ประเทศพัฒนาแล้วมีในราคาที่สมเหตุสมผล ผมคิดว่าคำว่าสมเหตุสมผล คุณควรจะเทียบกับความสะดวกสบายในชีวิตด้วย มันเหมือนกับคุณไปจองที่พักในโรงแรมที่มีระดับมาตรฐานที่ต่ำกว่า แต่ก็พบว่ามันมีราคาที่ถูกกว่า แล้วคุณบอกว่ามันสมเหตุสมผลยังไงอย่างนั้นเลย แต่ว่าคอมเมนต์ถัดมาจากชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นนะเขาก็บอกว่าจากสิ่งที่เขาพูดมาในเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษก็มีส่วนที่ถูกต้องอยู่บ้างนะผู้คนโดยเฉลี่ยในกัมพูชาโดยเฉพาะในพนมเปญจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับตอนที่ฉันไปที่กรุงเทพแต่ก็ค่อนข้างจะมีเหตุผลอยู่บ้างเหมือนกันที่กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ขนาดใหญ่กว่าและก็สามารถพบเจอผู้คนได้อย่างหลากหลายแต่อันที่จริงกรุงเทพเองถ้าไปในย่านที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวรวมไปถึงกับคนที่ให้บริการกับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วพวกเขาสามารถสื่อสารได้ดีไม่แพ้กันเลย ความเห็นต่อมาครับบอกว่า อย่างไรก็ตามคุณต้องดูภาพรวมทั้งหมดด้วยราคาที่ถูกกว่าของกัมพูชาสำหรับผมไม่ได้มีอะไรให้ทำมากนักผมคงไม่ไปในประเทศที่ราคาถูกมากมายเพื่อไปนอนเล่นไปวันๆหรือว่าออกมาโดดน้ำเล่นในสระน้ำของโรงแรมที่พักเท่านั้นผมไม่ทำอย่างนั้นอย่างแน่นอนประเทศไทยแม้ว่าจะแพงกว่าแต่ก็มีอะไรให้ทำมากกว่าอย่างมากมายตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่มีให้เลือกอย่างหลากหลายนั่นจึงทำให้ราคาที่สูงกว่ามันคุ้มค่าที่จะจ่ายประเทศไทยมีสถานที่น่าไปให้ผมเลือกไปได้ตลอดทุกเวลาเลยทีเดียว ในขณะที่ต่างชาติคนถัดมาครับก็เล่าว่าแม้คุณจะบอกว่ากัมพูชามีราคาที่ถูกกว่าประเทศไทยแต่บ่อยครั้งฉันมักจะเจอชาวต่างชาติที่ได้ถูกผู้ขายของหลอกขายของบางอย่างหลายๆอย่างเลยทีเดียวฉันเคยไปที่เมืองไทยแต่ก็ไม่ค่อยเจอประสบการณ์แบบนั้นมากนักคนไทยแม้ว่าจะคิดราคาเพิ่มแต่พวกเขาก็บริการอย่างเต็มที่และก็บริการไปตามมาตรฐานแบบที่เมืองไทยมีแน่นอนว่าภาพรวมแม้ว่าจะจ่ายแพงกว่าแต่คุณก็จะได้รับความคุ้มค่ากลับมาและสมเหตุสมผลแน่นอน แต่กัมพูชาแม้ว่าจะมีราคาที่ถูกแต่ก็นะบางครั้งคุณจะเจอกับคนขายของที่พวกเขาหลอกขายบางอย่างให้กับคุณและคุณก็รู้สึกว่าคุณต้องจ่ายเงินไปในราคาที่มันไม่ได้แพงมากนักแต่พอคิดดูดีๆแล้วนั่นคือการหลอกขายของชัดๆความเห็นต่อมาครับก็บอกว่าแต่สำหรับผมไปที่กัมพูชามีประสบการณ์ช็อกได้มากกว่าตอนไปที่เมืองไทยความยากจนยังมีให้เห็นได้มากกว่ามันมีให้เห็นต่อหน้าคุณเลยทีเดียวแต่ทว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่มีการพัฒนามากกว่าผู้คนสามารถทำอะไรได้จากสิ่งที่พวกเขาทำดังนั้นความยากจนจึงมีน้อยกว่าในความคิดของผมนะและเมืองตัวเมืองที่เมืองไทยน่าอยู่กว่ามาก ถ้าคุณไม่มีข้อจำกัดทางด้านการเงินผมเชื่อว่าคุณก็เลือกประเทศไทยมากกว่าอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณซีเรียสเรื่องของความราคาถูก กัมพูชาก็อาจจะตอบโจทย์คุณได้อยู่บ้างแต่คุณอาจจะเจอกับคนที่ชอบล้วงกระเป๋าตามชายหาดก็เป็นได้นะ ในขณะที่ต่างชาติคนถัดมานะครับก็เข้ามาสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรกันที่จะดีกว่าเมืองไทยอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปได้อย่างไร คุณดูจากจำนวนสถิติของนักท่องเที่ยวก็ได้นั่นคือตัวเลขที่แสดงให้เห็นได้ชัด ดีกว่าเมืองไทยอย่างนั้นเหรอแต่ทำไมผู้คนถึงไม่นิยมไปล่ะถ้าดีกว่าจริงก็คงได้รับความสนใจมากกว่าแล้ว โดยต่างชาติที่ชอบเที่ยวกัมพูชานะครับก็เข้ามาตอบกลับบอกว่าการที่ดีกว่ามันเป็นมาตรฐานที่มองแตกต่างกันออกไปสำหรับผมแน่นอนเรื่องของราคาที่ถูกกว่ามันย่อมมีผลต่อการตัดสินใจ ผมอาจจะไม่ใช่คนท่องเที่ยวออกไปท่องเที่ยวตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นแน่นอนว่าถ้าคนชอบออกไปข้างนอกอยู่ตลอดเมืองไทยจะตอบโจทย์คุณได้มากกว่าแม้ว่าจะแพงกว่าก็ตามแต่ผมเป็นคนที่ชอบพักอยู่อาศัยแบบสบายๆแน่นอนว่าการอยู่อาศัยในกัมพูชาทำให้ผมจ่ายได้ในราคาที่ถูกกว่าเมืองไทยและค่าบริการต่างๆก็ถูกกว่าด้วย ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าคุณจะคิดแต่ในเรื่องของความราคาถูกอย่างเดียวไม่ได้แต่คุณต้องคิดถึงในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ชีวิตด้วย การใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเป็นมาตรฐานความปลอดภัยแบบที่มีในมาตรฐานโลกหรืออาจจะดีกว่าเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของโลกหลายแห่งซะด้วยซ้ำชีวิตในกรุงเทพคุณสามารถออกมาเดินในช่วงเวลาค่ำคืนออกไปที่ไหนก็ได้ตามต้องการรวมไปถึงจะสามารถเดินทางต่างจังหวัดขับรถไปที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศในช่วงเวลาค่ำคืนบนถนนสายหลักนั้นมีความปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องเปรียบเทียบเรื่องนี้ด้วยแต่การที่คุณบอกว่าคุณไม่ชอบเดินทางมากนักมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าคุณอาจจะอยู่แค่เฉพาะในที่พักโรงแรมเท่านั้นดังนั้นคุณอาจจะยังไม่เห็นภาพรวมโดยรวมกัมพูชาเดินทางในช่วงเวลากลางคืนเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำมากนักไม่ใช่ทุกเส้นทางในประเทศที่จะมีไฟส่องสว่างหรือว่าสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกตลอดทั้งคืนขนาดนั้นแต่ประเทศไทยตรงกันข้ามเลยคุณสามารถเดินทางได้เหมือนตอนอยู่ที่อเมริกาหรืออยู่บนประเทศพัฒนาแล้วสักแห่งบนโลกอารมณ์การเดินทางในประเทศไทยจะเป็นมาตรฐานแบบนั้น ขณะที่ต่างชาติคนถัดมานะครับก็บอกว่าความราคาถูกคุณอย่าลืมคิดถึงนอกจากความปลอดภัยก็เรื่องของสุขอนามัยด้วย ผมคิดว่าสุขอนามัยโดยพื้นฐานที่ประเทศไทยทำได้ดีกว่าไม่ว่าการจะเป็นร้านอาหารการช้อปปิ้งหรืออะไรหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคุณ ในประเทศไทยผู้คนค่อนข้างใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมกับสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะร้านอาหาร คุณอาจจะยังไม่เจอประสบการณ์ท้องเสียในประเทศแถบนั้นแต่ถ้าที่ประเทศไทยคุณจะมีทางเลือกทางด้านอาหารที่ปลอดภัย ร้านอาหารหลายแห่งเป็นมาตรฐานในแบบของสากล แต่ถ้าว่าในกัมพูชาราคาที่คุณจ่ายถูกกว่านั่นแปลว่าร้านอาหารแห่งนั้นก็ไม่ได้มีเงินมาพัฒนาปรับปรุงทางด้านสุขอนามัยรวมไปถึงห้องครัวของพวกเขามากนักนั่นคือความแตกต่างคุณจะมองแค่ความราคาถูกอย่างเดียว ไม่เช่นนั้นคุณสามารถไปที่อินเดียหรือบังกลาเทศได้ถ้าคุณชอบคุณจะเห็นได้ว่าปัญหาเรื่องของสุขอนามัยมักจะเกิดขึ้นกับประเทศที่มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าเสมอมันรวมไปถึงการจัดการขยะที่อาจจะไม่เป็นระบบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยทีเดียวมันส่งผลต่อระบบทั้งหมดนะคุณอย่าลืมคิดถึงเรื่องนี้ด้วยอย่ามองแต่ความราคาถูกอย่างเดียว ในขณะที่บางคนนะครับเข้ามาบอกว่านั่นเป็นความพอใจของเขาเพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องโต้แย้งผมดูจากการที่เขาแสดงความเห็นมันหมายถึงว่าเขาค่อนข้างพึงพอใจมากๆกับการได้จ่ายค่าที่พักอาศัยในราคาถูกรวมไปถึงค่าอาหารการดำเนินชีวิตที่มีราคาถูกแต่สักวันหนึ่งถ้าเขาเจ็บป่วยขึ้นมาผมเชื่อว่าเขาจะอยากมาที่ประเทศไทย การรักษาเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิต แน่นอนว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เจ็บป่วย แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ คุณจะพบว่าเมืองไทยจะทำให้คุณเข้าถึงการรักษาทางการแพทย์อย่างรวดเร็ว และแน่นอนว่าคุณจะเริ่มคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาโดยทันที หวังว่าอีก10 ปีข้างหน้าคุณจะกลับเข้ามาแสดงความเห็นนะ และก็บอกผมด้วยว่าการใช้ชีวิตในกัมพูชายังดีแบบที่คุณคิดไว้หรือเปล่า ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ประเทศไทยเหมาะสำหรับทุกคน ประเทศไทยไม่ใช่แค่ที่ของคนท้องถิ่นเท่านั้น แต่มันเป็นเมืองนานาชาติไปแล้ว ผมไปที่พัทยาแทบจะเจอผู้คนที่หลากหลายมากที่สุดเท่าที่ผมพบเจอมาเลยทีเดียว และแน่นอนผมคิดว่าเมืองแบบนี้คือเมืองที่น่าอยู่ เพราะมีความสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาสำหรับผมเมืองของกัมพูชา แม้ว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยว หลายๆแห่งมีความเงียบเหงามากกว่า ผมไม่ชอบแบบนั้นเลยสำหรับผมเรื่องของการปรับตัวเมืองไทยปรับตัวได้ง่ายกว่ามาก และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดี